ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี
ครับผมก็ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งของทีมหมอหลวงนะครับโอ้ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณขอบคุณคณะกรรมการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด มากๆครับที่ให้รางวัลนี้กับทีมงานครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เช่นกันนะคะก็ขอบคุณ ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด ก่อนอื่นเลยคือจัดงานสนุกมากค่ะ นั่งดูอยู่ข้างล่างมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินมากนะคะ รางวัลนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณช่องสามขอบคุณพี่สมรักนะคะ ขอบคุณอาจารย์คมสัน ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆคนนะคะ นักแสดงทีมงาน และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็ คือ อาจจะเป็นข้อมูลความสร้างสรรค์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาจาก ยาสมุนไพรคือที่คนไทยเรามีมาแต่โบราณดั้งเดิมแล้ว เพียงแค่ว่าเราไปขุดไปเปิดทุกอย่างมานำเสนอ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้นะคะก็ขอมอบให้แพทย์แผนไทยทั้งประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ